You ready for this? Let's go. See 언제든지 내 모습 매직 단 한 번에 내게 잡아 절대 기죽지 않지. 펴펴 네가 뭘 알아.
ไหนเป็นไงกันบ้าง เซิร์ฟเปิดแล้ว เป็นไงกันบ้างทุกคนทุกคน มีใครของอะไรหายบ้างไหมครับส่วนตัวผมไม่มีนะ กายก็แฟรงกินจีโร่แอนพีวิงเฮีย what the fuck เนี่ยครับก็รู้สึกว่าจะมีคนของหายนะ หายเยอะแหละถ้าไม่หายเนี่ยมันก็เป็นบั๊กใช่ไหมถ้าไม่หายมันก็ต้อง roll back ถูกไหมพอ roll back ปุ๊บมันก็จะวุ่นวายอีก ผมว่าอย่างเงี้ยน่าจะดีแล้วนะ คิดผมไหมหรือว่าไม่ใครคิดยังไง วันนี้จะมาอยากคือจะมาดูปฏิกิริยาคือเซิร์ฟเพิ่งเปิดนะ เปิดได้ไม่นานเท่าไหร่ครับแล้วนี่อะไรเนี่ย อะไรอ่ะคืออะไร อันนี้คืออะไร เขาซื้อมาดิ ก็นึกว่าอะไร โอเคก็นึกว่าแบบอยู่ก็เด้งเข้ามา โอเคครับ มาดูกันต่อ แล้วเราไปดูนี่กันไหมว่าที่มันตกกันเนี่ย คือใครมีของอะไรหายในคอมเมนต์บอกกันเลยผมอยากรู้ครับ เพราะว่าส่วนตัวตอนที่มัน มีบั๊กเนี่ยผมไม่ได้เนี่ยอะไรนะผม ไม่ได้เล่นอ่ะเลยไม่มีอะไรหาย สวัสดีทุกคนเลแมนพีวิงราวินซีแอนด์และเป็นไอเทมล็อกเก็ตมอร์อินฟอร์ออนฟอรุ่มใช่ใช่มันต้องดูข้อมูลในฟอรุ่มอ่ะไปดูกันได้นะเดี๋ยวผมเข้าไปดู บางคนเขาก็บอกว่ามี rollback ดีนะเพราะว่าตอนนั้นโดนโกงไปมีของไปนู่นนี่นั่น บางคนก็ของหายหมดเลย ใช่ไหมเนี่ยเขา SB กันเนี่ยนะ กำลังคึกคักนะบางทีก็บางคนเขาก็ดีใจบางคนเขาก็เสียใจ เราจะเข้าไปดูโลกวายแบ็คแคน What the fuck I can't wear it Mod please help me ช่วยด้วยใส่ของไม่ได้มอสช่วยด้วย I'm so happy come give way wall off Let's fish Let's quit and Fortnite <laughs> ชาวกุนเปียจะไปเล่น Fortnite กันแล้วอ่ะ If อะไรเนี่ย ใช่ใช่ใช่ความคิดเห็นนี้ผม เห็นด้วยนะจาก Princess อะ ผมเห็นด้วยนะผมเห็นด้วยนะเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อของบั๊กมาเนี่ย โดยใช้ wallet ของคุณเนี่ย แล้วคุณต้องการที่จะได้มันคืนน่ะ ไม่ครับมันจะไม่คืนไม่ได้เพราะว่ามันเป็นความผิดของคุณเองที่ไปซื้อของบั๊กถูกไหม เออผมว่าเกมก็ไม่ผิดนะ ใช่ใช่เห็นไหมมีคนคิดเหมือน Princess ด้วยนะ I was Edward นะคิดเหมือน Princess ผมก็คิดเหมือนเขาเหมือนกัน ใช่ใช่ เป็นความผิดเองเว้ยที่เราไปซื้อที่แบบว่าซื้อของไอเนี่ย นะเออเข้าใจกันนะแต่ทำไมตอนนี้กูยังเข้าไม่ได้สักที มันแน่นแบบว่ามันแน่นแบบแน่นเลยอ่ะเข้าไม่ได้ What the ไปขนาดนั้นเว้ย โอ้โหคนเข้าแบบรัวๆเลยครับไหนดูดิมันราคาเป็นยังไง ตอนนี้คือกลับสู่ยุคราคามันแพงใช่ไหม2/15อันนี้เข้ามาดูดราม่าเฉยๆ โอเคครับทุกอย่างน่าจะเหมือนเดิมแล้วกลับสู่ Growtopia ปกตินะฮะ ไป YGSC กัน อะไร แบบ ใช่แล้วซื้อรีแมนไว้ก่อนที่จะเกิดบั๊กเกิดขึ้นนะครับแล้วตอนนี้มันหายไปแล้วช่วยด้วย <laughs> มัน ก็ใช่สิก็มันก็ต้องหายไปแล้วได้ DL คืนไหมอันนี้ไม่รู้นะว่าเขาไม่ได้บอกไว้ ใครก็ได้ ทุกคนช่วยด้วยนะอีเมลไปหา support ทีนะฝ่ายบริการทีว่า rollback หน่อยครับเพราะว่า59เดียวหายไปเนี่ยบางคนเขาก็อยากให้ rollback เว้ยบางคนเขาก็ไม่อยาก มันแล้วแต่นะมันแล้วแต่คนนะเข้าใจไหม ไม่มีแล้วอันนี้เป็น scam นะอย่าไปฟังมัน ซื่อสัตย์เถอะถ้าเกิดสมมติว่าคุณเนี่ยซื้อ ของ glitch เนี่ยหรือว่า item bug ไปเนี่ยเป็นความผิดของตัวเองครับ ที่มันหายไปก็เป็นความผิดของตัวเองแหละที่ไปซื้อของ bug ขึ้นชื่อว่า bug เว้ยเกมไหนที่ขึ้นชื่อว่า bug ก็มันคงไม่ดีใช่ไหม ใช่ ถ้าผมมองว่ามันไม่ดีนะขึ้นชื่อว่า bug ก็มันก็ไม่ควรทำแล้วอะ ถูกไหม ถ้าบาจีเฮดอะไรวะ เกมนี้ผมไม่เคย bug นะ ไม่เคย bug แบบเดียวล็อกเลยอะ Don't do it just don't all enforce here ต้องเข้าไปดูให้ได้วะเนี่ยไม่รู้ละ ต้องเข้าไปดูให้ได้ โอ้ ขอบคุณมากมอส อะไรเอเซ ฉันบอกว่าอย่าซื้อของที่มันบั๊ก แต่ว่าไม่มีใครฟังก็เลยนั่นแหละ ก็จะควรสมน้ำหน้าดีไหมก็สมน้ำหน้าก็ดี <laughs> เพราะว่าคือเตือนแล้วไงบางคนคือเตือนแล้วเว้ยแต่ว่ามันไม่มีใครฟังเข้าใจปะ เออมันก็โดนกันหมดอะแต่ผมไม่โดนไง ให้โดนอะไรวะ เดียวมีอยู่แค่เนี้ยเราแล้วก็สองอันอะ เฟกเกียงเกิลพลาสพีซ ไม่มีใครตอบ You can't take it anymore หรอ อ๋อตอนนี้ของแรๆนี่ test ไม่ได้เหรอ เขาบอกเกียงเกิล test ไม่ได้ คือทำตอนที่ผมบอกไปได้ไหมว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันจบ ที่มันเซิร์ฟเปิดแล้วเนี่ยพยายามอย่าเพิ่งซื้อของอะไร จำได้ใช่ไหมตอนนี้ก็ของบางอย่างมันก็เป็น unchanged หมดแล้ว ก็เดี๋ยวคงจะปรับในอีกไม่ช้าแหละครับทุกคนคงใจเย็นๆ ใช่ใช่อันนี้เห็นด้วยครับ Ubisoft เป็นการเชื่อมต่อที่แย่ที่สุดนะฮะ ผมว่าบั๊กเยอะนะครั้งที่แล้วมีพวกนั้น บริษัทเก่านี่มันไม่ค่อยบั๊กเยอะเท่าไหร่นะซิกกับมูมูอะตั้งแต่ Ubisoft มาบั๊กเยอะนะ Hi เอาเป็นว่าใครโดนแบนอะไรนะอย่าลืมมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่าคิดเห็นยังไงนะในใต้คลิปนี้เลย นะโอเคครับวันนี้คงไปละบ๊ายบาย Where are you doing คนไทยแน่ๆครับ Where are you doing นี่คนไทยแน่ๆครับมีเพื่อนใช่ไหมไม่ใช่ Say hi to you too and say bye Bye โอเคบ๊ายบายเย้